ทำไมรถควันท่วมขนาดนี้เนี่ย โอ้โห ตกใจหนักมากคิดว่ารถไฟไหม้ที่ไหนได้เป็นบริการจาก Wecare Auto Care Center วันนี้ก็ไม่รอช้าค่ะ ก็เลยรีบมาถ่ายน้ำมันเครื่องเขามีโปร 999 บาท สาขาที่เรามานะคะ เป็นสาขานวมินทร์155 พนักงานบริการดีเครื่องมือก็คือครบครันทันสมัย และจะบอกว่าโปรถ่ายน้ำมันเครื่อง 999 บาทเนี่ยได้ของแถมถึง 9 รายการ รายการแรกนะคะ ก็จะเป็นตรวจเช็คเครื่องยนต์ 30 รายการ และต่อมานะคะก็จะเป็นแถมฟรีล้างรถแบบ Premium ก่อนอื่นเลยนะคะเขาก็จะทำความสะอาดห้องเครื่องก่อนเลยค่ะ คือจะบอกว่าพอถึงขั้นตอนนี้นะคะพวกพี่ๆเขาพิถีพิถันกันสุดๆเลยค่ะ พอล้างทำความสะอาดภายนอกเสร็จแล้วนะคะเขาก็เข้าสู่ขั้นตอนนะคะทำความสะอาดภายในไม่ว่าจะเป็นดูดฝุ่นอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็พ่นสารป้องกันหนูและแมลงเข้าห้องเครื่อง สตรีมช่องแอร์ แล้วก็เคลือบกระจกป้องกันน้ำเกาะ หรือจะเป็นเติมน้ำยาทำความสะอาดกระจก แล้วก็ยังเช็คลมยาง และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็พ่นฆ่าเชื้อห้องโดยสาร ที่ทุกคนเห็นควันเยอะๆช่วงต้นคลิป และที่สำคัญนะคะ ไม่ต้องนั่งรอกันแบบร้อนๆเลยค่ะ เพราะที่นี่นะคะเขามีห้องรับรองให้ด้วย และก็มีบริการอาหารว่างให้เราทานนะคะ บอกได้เลยค่ะว่านั่งกินแบบชิลๆรอรับรถได้เลย และแล้วก็เสร็จแล้วค่ะ ลูกชายเราก็คือสวยปิ๊งไม่เหมือนกับตอนมาเลยค่ะ โปรถ่ายน้ำมันเครื่อง 999 บาทมีจริงไม่บวกเพิ่มเลยค่ะทุกคน
เขามี 2 สาขานะคะ สาขาบางนาแล้วก็นวมินทร์155 ใครที่สนใจนะคะ เราทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ในคลิปนี้แล้วนะคะ